ความรักล่าสุดของพีช พัชระ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสกำลังมาแรงในตอนนี้ ที่ชาวเน็ตให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของพีช พัชระและเก้า สุพัชรา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าชาวโซเชียลแห่เชียร์กันทั้งโซเชียลกันเลยทีเดียวกับความสัมพันธ์ของพีช พัชระและเก้า สุภัสราว่ามีโอกาสพัฒนาไหม เหตุช่วงหลังๆดูมามีเม้นหยอดกันไปมาพาให้ลุ้นอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดหนุ่มพีชได้ตอบชัดฟังกันว่าเราก็ทำอย่างนี้กันมาจะสิบปีแล้วแซวกันปกติ ถ้าในตอนนี้ผมคิดว่ายังคง ผมคิดว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันดีมาก ผมไม่รู้ว่าจะไปเสี่ยงทำไมมีลุ้นทำไม ผมเชื่อว่าอะไรในโลกนี้มันมีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งหมด แล้วแต่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่อย่างเก้าตรงสเปคไหมคือสำหรับผมมันไปถึงจุดที่ไม่มีสเปคไปแล้ว เพราะคิดว่ามีแล้วมันก็มักจะไม่ค่อยตรง ซึ่งในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของภายนอก แล้วมันเป็นเรื่องของนิสัยมากกว่า ตั้งแต่เป็นข่าวก็มีคุยกันบ้าง พูดแบบนี้ไปนะ เขาก็บอกว่าเขาตอบแบบนี้ไปนะ เราก็บอกว่าแล้วแต่อยากพูดอะไรก็พูดเถอะ ทุกวันนี้ก็แฮปปี้ดี อยู่อย่างนี้มีความสุขดีค่ะ